ต้นสังกัดไม่ทน ลุยดำเนินคดีคนบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวศิลปิน Starship Entertainment ออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการถูกบุกรุกความเป็นส่วนตัวของ MONSTAX เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมต้นสังกัดของ MONSTAX ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการของวง โดยมีรายละเอียดว่า สวัสดีนี่คือ Starship Entertainment ก่อนอื่นเราอยากจะแสดงความขอบคุณต่อแฟนๆที่รักและสนับสนุน MONSTAX เมื่อเร็วๆนี้การกระทำที่รุกล้ำความเป็นส่วนตัวของสมาชิก MONSTAX ยังคงดำเนินต่อเนื่อง และศิลปินรวมถึงผู้คนรอบตัวพวกเขากำลังประสบกับอันตรายทางจิตใจและร่างกายอย่างรุนแรง การกระทำต่างๆ เช่น การเยี่ยมชมและถ่ายทำพื้นที่ส่วนตัว เช่นที่อยู่อาศัยโดยไม่ได้รับอนุญาต การติดต่อศิลปินอย่างต่อเนื่องผ่านข้อมูลส่วนตัวที่ได้มาอย่างผิดกฎหมาย และการใช้วิธีสุดโต่งในการติดตามรถที่ศิลปินนั่ง เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของศิลปินของเราและป้องกันความเสียหายเพิ่มเติม หน่วยงานจะดำเนินการลงโทษทางกฎหมายอย่างเข้มงวดโดยไม่มีท่าทีผ่อนปรนเกี่ยวกับการกระทำเช่นนี้ นอกจากนี้ในกรณีที่เราตรวจพบการกระทำที่บุกรุกความเป็นส่วนตัว เราจะดำเนินการเพื่อห้ามการเข้าร่วมกิจกรรมตามกำหนดการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ MONSTAX เราขอแสดงความขอบคุณอีกครั้งต่อทุกคนที่ให้ความสนใจและความรัก MONSTAX อย่างมาก และเราขอความเข้าใจและความร่วมมืออย่างแข็งขันจากแฟนๆเพื่อความปลอดภัยของทุกคนรวมถึงศิลปิน ขอบคุณ